โอเคครับทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์เก้าสิบสองครับผมนี่เยี่ยมเลยท่านผู้ชม มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆนะท่านผู้ชมครับแม่เก้าสิบสอง อี พี แล้วนะครับ นะเกือบจะถึงร้อยแล้วนะครับผมโอเค วิดีโอนี้นะท่านผู้ชม อ่าน้องเขาขอมาว่า พี่คะขอรถไถลากพวงพวงเหมือนลากพวงมาลัยอะไรอย่างนี้นะครับผมมาลากพวงมาลัยเนาะ นะพวงสิบล้ออ๋อเป็นพวงลากเป็นพวงพวงใช่ไหมโอเคได้ครับผม สิบล้อนะครับอ่าลากสิบล้อนะครับ ลากพวงรถไถลากพวงสิบล้อพี่ครับขอรถไถลากพ่วงอ๋อ ขอรถไถลากพ่วงสิบล้อ ใส่ออยอ่าใส่ออย ออยแบบว่าออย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 อะไรวะ งงไปหมดแล้วโอเคได้ตัดมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วลากออยใช่ไหมกดตัวผีขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเดี๋ยวผมหาพ่วงก่อนแล้วกันนะเอาเอาไม่ต้องไม่ต้องหารถไถก่อน เออคือต้องเป็นรถไถคันไหนก็ได้ใช่ไหม อ่าเอาเฮ้ยทำไมมันค้างอย่างเงี้ย เอาไอ้บาเกมค้างโอ้ตายแล้วเจริญแล้วชีวิตโอเคมาแล้ว คือ เฮ้ยทำไมมันค้างมันอะไรอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้ยหนออ่ามาเอาคันนี้เลยแล้วกันนะไหนๆก็กดเข้ามาแล้วเอาใส่มันเลยขี้เกียจหาแล้วเอาผ่านมาด้วยมา โอเคล่อมาแล้วเอาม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 าใส่มาเลยมา มาใส่มา เอออะไรอย่าหลุดนะลูกพี่นะ อะไรพี่อย่าหลุดนะลูกพี่นะ โอเคครับนายกครับมาครับผม นี่ครับนายกครับเดี๋ยวผมจะซูมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนายกครับเดี๋ยวซูมสักหน่อยหนึ่งนะครับต้องยกครับ เอาละโอเคครับผมว้ายแล้วมาซูมอะไรภายในเนี่ยโอ้ตายแล้วอ่ะไม่ใช่ภายในครับเมื่อกี้ก็ภายนอกแหละมันซูมไกลเกินนะครับผม แล้วก็พ่วงนะครับอ่าเดี๋ยวผมหาพ่วงก่อนแล้วกันนะพ่วงพ่วงพ่วงที่เป็นรถอ้อยใช่ไหมพ่วงรถอ้อยใช่เปล่า อ่าไม่รู้มีหรือเปล่านะไม่เห็นมีหมูเลยเอานี่ไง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  เอานี่เลยแล้วกันเนาะใส่มาเลยมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลยโอ้โหทำไมผานมันยกสูงจังวะมันต้องยกประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ ปึ๊บอ๋อยกสูงแต่ลงต่ำ ตึง เฮ้ย ฝนตกเหรออ๋อไม่ใช่ เสียงลมนะครับนึกว่าเสียงฝนตก โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะไปใส่อ๋อยกันเลยแล้วกันนะครับอุ้ยใส่ออยนะครับผม <laughs> โอเคไป เฮ้ยอะไรของพี่แกวะเนี่ยเฮ้ย เอาพี่เฮ้ยพี่เอาดีๆเดี๋ยวโอ้โหสภาพจะไปลากอ้อยนี่จนฟุตบาทยังวิ่งไม่ออกเลยเนี่ยโอ้ ตายแล้ว ฮะ มันมีลำโพงไม่แน่ใจว่ามีเพลงหรือเปล่านะครับไม่ไม่น่ามีนะได้ยงรับไม่น่ามีกันได้ยงรับ เปิดหน่อยครับเปิดหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า ไปครับผม เดี๋ยวไปลากอ้อยกันเลยลากอ้อยกันเลย อุ้ยไม่ใช่ลากอ้อยกันเลย มันเหมือนเป็นหมู่บ้านล้างๆยังไงไม่รู้อ่ะเนาะท่านผู้ชม มันเป็นมันแห้งแล้งไปหมดเลยอ่ะ พี่รดน้ำบ้างนะลูกพี่นะ <laughs> เอ๊ะ ผมก็นึกว่าเสียงฝนตกโอ้โหเสียงลมนะครับเสียงลมในเกมนะครับผม โอเคครับผมคันนี้ก็จะเป็นฟอร์ด แปดแปดสามศูนย์นะโคตรแรงนะบอกได้เลยครับคันนี้ โคตรแรงแรงจัดรัสเซียเลยนะท่านผู้ชม อ๋อ ขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าแรงจัดนะครับผม โอเคครับโอเคครับ เปิดหน่อยครับเปิดหน่อยเปิดให้หน่อยครับนี่จะได้เข้าไปสักที โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้า <laughs> ไปขอบคุณอะไรพระเจ้าวะ โอเคครับเอาอ้อยให้หน่อยครับใส่อ้อยหน่อยครับใส่อ้อยหน่อย ใส่อ้อยนะครับจะเอาไปให้เอาให้ช้างกินครับ อ๋อมันถอยได้แค่นี้มันเลี้ยวได้แค่นี้ท่านผู้ชม เลี้ยววงแคบมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวใส่อ้อยก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมตัดโอเคขนอ้อยเต็มลำรถครับผมนี่ครับเต็มลำรถกันเลยท่านผู้ชมแม่ เฮ้ยตัวนี้จอดจริงนะเนี่ยโอ้โหโคตรดีว่ะจอดจริงนะจอดจริงนะเนี่ย โอเคเต็มลำรถเรียบร้อยครับไปครับผมนี่ โอ้แรงจัด ทางออก โอ้แรงจัดแรงจัดแรงจัด อุ้ยเบรกก็ดีนะ มันมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้นหรอ โอ้แรงจัดท่านผู้ชม โอ้ย โอ้แรงจัดรัสเซีย โอ้แรงจริงแรงจริง แรงจริงครับแรงจริงครับอันนี้แรงจริงครับผม โอ้โห โอ้ยตุ่มเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า ทนทีหลักกัน โอ้โหรถไถมีไฟใต้ท้องด้วยว่ะท่านผู้ชมสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดไปเลยครับเนี่ย เบาๆนะครับเนี่ยเบาๆนะเบาๆนะ โอเค โอเคเราเปิดแค่นี้ก็พอนะครับโอ้โห โอ้โหโทษโทษโทษ โอ้เอียงเอียงเอียงท่านผู้ชมเอียง โอ้โหทำไมล้อมันไม่หมุนมาอ๋อหมุนแล้วหมุนแล้ว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับโอ้โหทางไม่ดีนะครับต้องใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ใจเย็นๆครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออล้อฟรีล้อฟรีโอ้ โอ้ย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  โอ้ โอ้โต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 โอ้ใจเย็นใจเย็นครับ โอ้ใจเย็นครับโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยเอียงจัด เอาดีๆเอาดีเอาดีเอาให้ดีเอาให้ดี เออเออโอ้ยโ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 ย ปืดปืดโอเคโอ้ย โอเคผ่านได้ครับหนึ่งด่านครับทุกผู้ชมครับมารู้สึกว่าหิวข้าวซะเหลือเกินครับผมเออ หิวเข่าเอ้ยหิวข้าวนะผม เดี๋ยวเราจะเอาอ้อยไปขายนะไม่รู้ว่าแถวนี้มีอ้อยขายหรือเปล่าวะ ขอขออนุญาตดูอ้อยเลยละกันขออนุญาตดูอ้อยหน่อยละกันมีอ้อยขายหรือเปล่าเยอะโอ้นี่ไง เก้าสิบสาม เก้าสิบสามตรงไหนวะ วายที่เดิม วาย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยอ้อมกลับมานะครับผม ปื๊ด โอเค โหเหยียบเลยครับเหยียบเลยเหยียบเลย นี่คือภายในนะครับท่านผู้ชมครับ เอาอะไรวะ เจดนิพันธ์เจดนิพัฒน์ซาวอ๋อ อุ้ยอุ้ยชนต้นไม้นะครับผม ปื๊ด โอ้โหโอ้โห โอ้เสียงแต่พี่แบบสุดยอดมากเลยอ่ะ นี่ฟูจิแท็กเตอร์นะครับผมเนี่ยเขาทำหน้ากากให้ด้วยนะครับ นะครับผมไปครับทุกคนครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ลุยกันเลยครับทุกคนครับลุยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวตรงบริเวณอ่อม เอ้ยไม่เอาดีกว่าวะ เอ้ยเดี๋ยวเราไปแวะไปแวะไอ้ช่วยคันนั้นไหม ไปแวะช่วยรถไถคันนั้นไหมหรือหรือไม่แวะหรือไปเลย นะครับผม คือผมงงมากเลยมันจากไอ้โคลนกลายเป็นสีขาวผมงงไปหมดแล้วเนี่ย ผมมืดตึ๊บเลยเนี่ยท่านผู้ชม ผมงงนานแล้วเนี่ย โอเคขออนุญาตลงทางนี้เลยละกัน ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะไม่รู้ลึกหรือไม่ลึกแล้วไปอย่างเดียวนั่นน่ะ จืดเอ้ยแล้วถ้ามันไถมันไถได้ปะ ไม่ไถได้ทำไมมัน จากคนกลายเป็นไอ้นี่เฉยเลยอ่ะ <laughs> ผมงงมากเลยน่ะ เออโอ้โหอัดโอ้โหอัดเต็มกำลังโอ้ยเอาเฮ้ยทำไมมันเป็นโคลนทำไมมันเป็นโคลนอย่างนี้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวทำไมตรงนี้เป็นโคลนเฉยเลยอ่ะ ฝนเพิ่งตกไปเหรอ หรือว่ายังไงวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เป็นโคลนเฉยเลยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยนาใครวะเนี่ย โอ้แต่รถมันแรงจริงนะ รถแรงจริงนะท่านผู้ชม ไปครับไป หิวข้าวมากเลยท่านผู้ชม จบวิดีโอนี้ขออนุญาตไปกินข้าวหน่อยแล้วกันเนาะนะครับผม หิวข้าวหิวข้าวเติมพลังหน่อยละกัน เดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อนะครับผมนะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะก็อยากดูเลยก็ขอมาได้เลยแล้วกันนะครับผมผมว่างนะครับผม <laughs> ครับผมไปครับโอ้โหจวดกันเลยยูฮู ยูฮูจวดกันเลยจวดกันเลยเนี่ยมันมีทางลงตรงนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยมันมีทางมาตรงนี้ด้วย มีทางข้ามตรงบริเวณนี้ด้วยหรอแต่ว่า โอ้ทำไมมันเป็นโคลนอย่างนี้ อย่าฉลับออกดิพี่น้อง โอ้ตรงนี้ก็เป็นโคลนนะครับ โอ้เราต้องเลี้ยวซอยนี้ครับเออ เออไหวไหมไหวไหมลากไหวหรือเปล่าลากไหวหรือเปล่าลากไหวหรือเปล่า อือลากไหวไหมลากไหวไหม โอ้โหน่าเชิดเลยท่านผู้ชม โอ้น่าเชิดเลยท่านผู้ชม ก็คือกำลังกำลังของรถอาจจะอยู่ตกที่รถไถเราเลยนะครับ อืด นี่ครับโอ้โหต้องใช้ผานช่วยครับ ผานมีประโยชน์นะครับ เนี่ยผานหน้ามันมีประโยชน์นะ โอ้เลี้ยวไม่ค่อยได้เลยว่ะ โอ้โหรถพ่วงครับท่านผู้ชม อืดเออ โอ้โห โอ้สุดยอดเลยว่ะ อันนี้เป็นข้าวปลอมนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ข้าวปลอมข้าวปลอม เอามันเหยียบข้าวไม่นี่เหรออ๋อ อ๋อรถไถโอ้โหรถไถเหยียบข้าวไม่ ไม่ไม่ไม่ตายว่ะ โอ้โหดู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 โอ้โหดูดูมันมาดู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  อืดกดผิดเมื่อกี้กดผิดอ่า อืดโอ้ผมจะเลี้ยวเนี่ยผมเลี้ยวไม่ได้เนี่ยทำไมเนี่ยเนี่ย เออเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย โอ้ผมเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะ อืดโอเคเลี้ยวได้นิดหน่อยเลี้ยวเลี้ยวปั๊บมันก็เด้งกับเด้งเด้งกลับคืนอยู่ดีอ่ะ โอ้โห ผมได้ยินเสียงลมในในเกมนะทุกคน ผมคิดว่าเสียงฝนตกในชีวิตจริงนะครับมันเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย เอ้ยไปต่อเออโอ้โหเลี้ยวก็เลี้ยวเยอะเกินลูกพี่ เลี้ยวพี่ก็เลี้ยวเยอะเกินเหรอเนาะ เออโอเค ไหวครับผมไหวครับท่านผู้ชมครับผมไหวครับมา ผมไหวครับผมไหว ผมไหวครับผมไหว โอเคมันต้องพ้นคนนี้เลยครับมา ไปนะครับไปเลยไปเลยไปเลย เออเดี๋ยวจะปิดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่น่าจะได้ไปต่ออีกไกลไม่น่าจะได้ไปถึงไกลขนาดนั้นนะครับ โอ้ลุยตรงนี้อีกโอ้โหแม่งโอ้โห หายไป โอ้โหหนึ่งส่วนสี่ของล้อ โอ้หายไปหายไปโอ้โหยางข้างล่างคือหายเลยอ่ะ โหแค่แม็กเลยอ่ะ เออฝนเพิ่งตกไปนะเออโอ้โห โอ้โหฝนมันเพิ่งตกไปด้วยแหละ โอ้โหดูดูน้ำมีน้ำขังด้วยนะครับโอ้โห เออโอ้โหท่านผู้ชม โหดจัดจริงว่ะโหดจัดจริงรถรถรถคันนี้แบบล้อใหญ่ด้วยเนาะ ล้อใหญ่จัดๆเลยเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ เว้ย นี่มันหลุมอะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้นี่ไม่ชินทางนะผมไม่ชินทาง โอ้โหนี่มันหลุมหลุมโคลนเลยเหรอเนี่ยโอ้โหใช่เหรอมันหลุมโคลนเลยเหรอ โอ้โห ดูสักมัก คุณผู้ชมรู้จักคำว่าอยู่สักมักไหม โอ้โหทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้โอ้โหดูเมฆเออเมฆสวยดีเว้ย โอ้เมฆเมฆเมฆแม่งสวยว่ะ เฮ้ย โอ้โหเมฆเมฆสวยจริงว่ะ คุณผู้ชม เออว่ะเมฆเมฆสวยครับเมฆสวยมากเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ เมฆ